นี่ครับเดี๋ยว
เฮ้ยมันรูปหัวใจ
เดี๋ยวอวดให้ทุกคนดูก่อนนะมีพี่ๆส่งผลไม้มานะฮะนี่
ที่เราต้องจิ้มออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ชู
ใช่นี่ครับทุกคนอ่ะแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
เราทำให้
แต่มันมีเม็ดหรือเปล่า
นี่เราค่อยๆอืม
โชว์โชว์โชว์ นี่เป็นไงครับรูปหัวใจ
อืม แล้วค่อยคลายเม็ดออกมาเนาะ คลายจากตรงนี้ก็ได้
อืม
อร่อยไหม
ไม่มีเม็ด
เนาะ
ไม่กิน
นี่ไงดำๆเต็มเราดิชูให้
นี่นะครับทั้ง หนึ่งพันหกร้อย คนนะฮะ ผมส่งความรักให้ทุกคนด้วย <laughs> แตงโมบ้านไหนไหนวันที่ ให้เล่นอยู่คนเดียวเลยนี่นี่ครับ
อร่อยเหรอ
เราเขาเอาเมล็ดออกแล้ว อยู่ในปากเขาหมดเลยเม็ดละ
อืม
ถูกต้องครับ
คนดูเยอะมากเลย แล้วจนเรารู้สึกว่าเราอยากหาตัวที่มัน
ต่อตัวที่มัน
ตัวที่มันสามารถกินได้ทุกวันและปลอดภัยต่อร่างกายอะค่ะทุกคน
นะฮะมาบ่อยๆนะฮะมามาฮะ
หัวใจจิ๋ว
นายโชว์ดิโชว์ดิ
ทุกคนค่ะหัวใจจิ๋วน่ารักไหม
โชว์โชว์ใกล้ๆโชว์ใกล้ๆกินโชว์ด้วยกินโชว์ เอออร่อยไหมไม่มีเม็ดนะ
อืม
แตงโมร้านนี้เขา
น่ารักเนาะ
อ่าทำน่ารักดีนะฮะเขาใส่แบบปั๊มลงไปนะฮะ วันนี้คนเยอะนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะไม่ได้เจอกันนานนะครับผมสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันมา อ๋อเลยมาละ
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนมา
ไม่ได้ไปเลย
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนมา
<laughs> กินหน่อยกินหน่อย เดี๋ยวพี่จะเล่นเพลงนี้นะ
อายคนนะ
เล่นยังไงนะ
เปิดให้ดูหน่อย
หาก่อน
อยากอยู่มันคนนี้อยู่ค่ะ
ไม่ต้องอายไอ้คุยไปก่อนเดี๋ยวหาเล็บเจอก่อน ถ้าโกยทรายทำไงนะ
แต่ว่าไม่ได้ยิน
มีคนถามว่าชาช่วยลดน้ำหนักไหม
ค่ะก็จริงๆชาตัวเนี้ยถ้าทุกคนแบบ เอาใหม่นะ
อืม
ชาตัวกล่องสีชมพูนะคะเป็นชาที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายอ่า
อืม อ่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
พี่สาวหอมแก้มกันหน่อยค่ะผมหอม
พี่สาวไหนอ่ะ
นี่เขาเขียนมา
พี่สาวไหนอ่ะ
ก็เรียกอยู่
เรียกเขาพี่สาวเหรอ
เออ หอมแก้มกันหน่อยค่ะ ใจเย็นนะ
แม่พี่ดูไลฟ์อยู่นะ
<laughs> ใจเย็นนะน้องนะ ต่อดีกว่าพี่ก๊อตร้องเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครนะฮะคนละก๊อตนะฮะนั่นก๊อตจักรพันธ์นะครับผม
พี่กอจักรพันธ์
<laughs> มุกนี้เจอบ่อยแล้วนะฮะ รอละครคู่นะรอติดตามนะครับคนข้างหลังสวยจังค่ะอันแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะริชี่ออรานีดิคาบาเลสค่ะ
วันนี้คนดูเยอะจังเลยสวัสดีนะ สวัสดีทุกคนนะ
อยากให้ริชี่ประกวดมิสยู
<laughs>
อยากให้ประกวดไหม
แบบนี้แหละดีแล้ว
เดี๋ยวจะไปใส่ชุดว่ายน้ำโชว์นะ
<laughs> แบบนี้แหละดีแล้ว เออเป็นคุณตำรวจเหรอ
เออคุณตำรวจ นี่ไงริชี่กับคุณตำรวจท่านหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
แล้วดูใส่เสื้อเหมือนด้วย
ทรงตำรวจเหรอ
ใส่เสื้อเหมือนด้วยแบบวันเนี้ย
เออทรงตำรวจโปโลโปโล
ซีรีส์เกาหลีใช่ไหม
อ่าเกาหลีเกาหลี
เกาหลี ล่าสุดใช่ไหม
อืมคิดว่าทุกคนในนี้คงดูกอรี่กัน
ใช่อยากเป็นตัวร้าย ตัวร้ายคู่กับพระเอก ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะอย่ายิ้มแบบนั้นดิ
อันนี้ทำไมอ่ะ
อยู่ยิ้มหน้าแห้งมากเลย
ไม่แห้งไม่แห้ง
ล้อเล่นไม่ได้ชอบคนหน้าแบบนั้นหรอก ชอบหน้าแบบนี้
<laughs> หน้าเหมือนคุณตำรวจ
<laughs> ชอบคนแต่งตัวแบบนี้
<laughs>
อะไรนะ
ไปไปเอาอะไรกิน <laughs> ไปไปไป
ชอบไหม
ชอบชอบชอบไปไปหาเอาเอาอะไรมากินมามีอะไรกินไหมเอาขนมมากินมา
<laughs> กินเก่งมากเลยอะ ตลกอะที่วันนั้นยูพูดอะ วันนี้
มาอีกละมาอีกละ
ตลก ร้องเพลงแฟนผมน่ารักพอมากครับ แฟนผมน่ารักอ๋อ ก็แค่ชอบฟังเพลงเกาหลีทุกเพลงแล้วก็ร้องทุกเพลงทุกวง
ชอบทุกวงชอบใครที่หนึ่งตอนนั้น
ก็
ไม่ใช่เอาตอนนั้นสิเราคุยเรื่องวงอยู่ ก็ก็ต้องที่หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเอาวงเอาวงเอาวงวง วงที่ชอบยุคนั้นไงยุคนั้นอยู่ชอบใครที่สุดอืม
แต่ถ้าคนที่รู้สึกว่าชอบแล้วแบบ เหมือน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 ดูแล้วรู้สึกแบบเป็นคนแรกที่แบบรู้สึกว่าชอบอะ
เป็นไทป์
คือจริงๆชอบหลายคนแหละเลือกไม่ได้ <laughs> มันยังไม่มีไงคิดตลอดเลยเนาะเออคนนั้นก็หล่อคนนี้ก็หล่อก็ดีแต่มันไม่ไม่มีใครโดนใจเหมือนคนเนี้ย
รู้แล้วรู้แล้วแต่ว่า โอ้ยเอาเอาเอาเกาหลีไงเอาเกาหลีอ่ะ เกาหลีอะเกาหลีคนก็รอฟังอยู่เผื่อมันแบบเขาชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวบอกเลิกตกใจมากเลยค่ะตกใจเหมือนกันค่ะ ค่ะ
มีคอมเมนต์ถามมาว่าพี่กอยชอบริชชี่หน้าสดหรือแต่งหน้า
ชอบแต่งหน้า จะต้องแต่งให้สวยๆนะคะไม่ใช่แบบแต่งอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าเป็นเป็น
ไม่แต่หน้าสดก็ดีมันดีทั้งชอบทุกแบบอะครับ
ให้แต่ว่า แต่ว่ายูก็ชอบแบบให้แต่งตัวทำผมสวยๆ
คือถ้ายูออกจากบ้านอะยูต้องทำแต่ถ้ายูอยู่ปกติยูก็ไม่ต้องทำ เข้าใจไหม
ไหนเขาถามว่ายูชอบอะไร
ชอบทั้งสองแบบไงแต่อยู่ที่สถานการณ์ไงถ้าออกไปข้างนอกบ้านต้องไปเจอผู้คนถ้าคนจำอยู่ได้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยยูว่าควรพร้อมเพราะไม่งั้นถ้าเขาถ่ายรูปในสภาพยูไม่พร้อมเนี่ยแล้วมันจะเกิดการแชร์ไปแล้วมันจะไม่ดีแค่นั้นเองยูก็จะเขินๆนิดหน่อย
ไม่เขิน
<laughs> เขินเถอะ
เขินแทนเหรอ
นะฮะ ใช่ เขาเขินมากเลยทุกวันนี้เขาต้องแต่งตัวหล่อตลอดละ
นี่งั้นแปลว่าแปลว่ายูไม่ชอบ
ไม่ใช่คือ
ก็ยูก็ต้องบอกว่าชอบให้แต่งหน้าจบ
ชอบทั้งสองแบบไงแต่ถ้าอยู่ปกติอ่ะไม่ได้ออกไปไหนอ่ะก็ไม่ต้องแต่ง เออแค่นั้นเอง แต่งหน้าอ่อนๆใช่ใช่ แต่งเถอะตอนนี้พี่ลิก็แต่งแล้วครับผมแต่งแต่งแล้ว
เขาบอกว่าแต่งเถอะ
แต่งหน้าแต่งหน้า ปีนี้เลือกพักอะไรดีพักผ่อน
พักที่จะล้อม
พร้อมที่จะ พร้อมที่จะ
พูดสิ
พูดสิ พร้อมที่จะ รักเออ เออใช่ปะพร้อมที่จะร้อง
พักที่จะล้อม
พร้อมที่จะรัก
ทำไมมันมันยากมากเหรอแบบนี้มันยากมากเลย
เออไม่ยากหยอกหยอกหยอก เฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นเม็ดอะ
อุ้ย อุ้ยสิว
มีหัวปะ
มีสีขาว
อย่ากดนะอย่ากดนะเดี๋ยวระเบิด
อุ้ยขอทำได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราปิดไลฟ์ก่อน
มันเป็นผมสองเส้นขึ้นที่เดิมแล้วก็เป็นหัวขาวๆ
อ้าย
อย่าโกรธขอร้องขออย่าทำเลยนะขอทำ
มันขนคุด มันมันขนคุดมันขนคุด
ขอทำได้ไหม
ได้ได้ได้ชาดิชี่ลูน่ากอดเออเหมาะใช่ครับเหมาะเหมาะเหมาะแกสิมาแล้วเดี๋ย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 วแป๊บนึงเดี๋ยวประมาณแปดนาทีเราไปละ
<laughs>
ก็ชอบริชี่อ้อนไหมคะริชี่
ไม่ชอบ
ชอบชอบชอบริชี่อ้อนเป็นประจำนะ
อืม อืม
อยากให้ริชี่รับบทแบบอะไรแซ่บๆ
ทำไมต้องทำเสียงนั้นนะ
ไม่รู้ ก็รักแซ่บๆ
ลายๆแซ่บๆเหมือนเป็นส้มตำอ่ะ เอาไปโดนยำอ่ะ
ลองสิลองเล่นสิแกรับได้เลย
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยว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 อย่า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 ใจเย็นใจเย็นอะไรนะไออะไรนะที่มันเป็นมีมอะไรนะอ๋ออ๋อที่บินบินอ่ะ
อย่า อย่าพ่นออกมานะ
เขาบอกเห็นนะ นะอ๋อไม่มีไม่มีไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
โอ้ยหนึ่งล้านแล้วปะ เย
ขอ้บคุณหนึ่งล้านไลค์สำหรับทุกคนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะสำหรับวันนี้นะผมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์บ่อยๆนะฮะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะพักผ่อนอย่างมีความสุขนะฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะฮะพรุ่งนี้ถ้าใครตื่นมาก็ขอให้ enjoy ชีวิตนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนส่วนวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนบ๊ายบาย